แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเกษตร 1009.com นะคะ ประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 2563/64 งวดที่ 7 นะคะ ชาวไร่ได้ชดเชย 0.04 บาทต่อกิโลกรัมไม่เกิน 30 ไร่นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี 2563/64 งวดที่ 7 นะคะ ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกกับกรมส่งเสริมการเกษตร และคาดเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 20 เมษายน ถึง 19 พฤษภาคม 2564 สำหรับข้าวโพดชนิดเม็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคากลางอ้างอิงที่กิโลกรัมละ 8.46 บาทนะคะ ดังนั้นการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาที่รัฐประกันกิโลกรัมละ 8.50 บาท กับราคาตลาดกลางอ้างอิงที่กิโลกรัมละ 8.46 บาท ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ต้องจ่ายชดเชยส่วนต่างให้แก่เกษตรกรในงวดที่ 7 ที่กิโลกรัมละ 0.04 บาท ก็จะเท่ากับ 8.50 ลบ 8.46 เท่ากับ 0.04 นะคะ ทั้งนี้ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ไร่ มาดูวิธีการคำนวณนะคะจากกรมการค้าภายในจำนวนไร่ที่มีอยู่จริงนะคะไม่เกิน 30 ไร่ คูณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ 0.713 ตัน คูณราคาส่วนต่างบาทต่อตันนะคะ และเกษตรกรสามารถตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันของธกส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าออกบัญชีผ่าน LINE Official BAAC Family กรณีเกษตรกรสมัครใช้บริการ BAAC Connect นะคะ อ้างอิงจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ